เอาหัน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 หน่อยหน่อยหน่อย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่
ร้านของชำ ร้านของชำ จันเจริญสอง ทางเข้านะครับนะ แล้วก็ขี่ยาวเข้าไปเลยครับผมตามทางเข้าไปเลย ระยะทางก็ หลายโลอยู่นะครับเข้าไปนี่ น่าจะ สามสี่โลได้ครับผม ทางก็จะประมาณนี้แหละครับผม กิโลคุขะ โอเคครับนะไปเจอกันที่บ่อครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสกลคนทำมาหากินนะครับผม วันนี้เขยสกลก็มีโอกาสมาบ่อเหมานะครับผม ก็จะเป็นบ่อแพร่กษานะครับผม บ่อเหมาคันละร้อยนะครับผมปลาออกได้หมดนะครับนะ สำหรับบ่อนี้จะเป็น บ่อเปิด เฉพาะกลางวันนะครับนะ เข้าก็ประมาณหกโมงออกหกโมงเช้าเข้าหกโมงเช้าออกหกโมงเย็นนะครับ ค่าคันก็ร้อยหนึ่งอย่างที่พูดนะครับ แล้วก็สำหรับ ปลาก็ไม่ต้องชั่งออกนะครับผมปลาออกได้หมดนะครับผมที่ตกได้ สำหรับบ่อนี้ จะเป็นบรรยากาศก็บ่อกว้างนะครับผมบ่อใหญ่ เคยสกลเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาซ้ำแต่ไม่ใช่ที่เดิมนะครับนะขยับมาเรื่อยๆ ขยับหานะครับผม เผื่อเจอฝูงปลาจีนใหญ่นะครับ วันนี้ผมก็จะลงเบ็ด สองคันนะครับผมเป็นทุ่นลอยทั้งนั้นนะครับเป็น ทุ่นลอยตกปลาจีนนะครับผม สำหรับเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับ เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวเขยสกลจะปักหมุดปักไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับนานาท่านไหนที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับผมเอาไปใช้ได้ สำหรับเบ็ดนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนะ ผมใช้ตะกั่วสำเร็จไอ้ทุ่นสำเร็จแล้วก็ ตะกร้อก็สำเร็จนะครับนะ เบ็ดก็มาผูกใส่นะครับผมจะเป็นเบอร์หกของชิโนะนะครับ ก็ผมก็อาจจะปิดกล้องนะครับเพราะว่ามีน้านะนักตกปลาของเราเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มากับทีมงานนะครับผมสามคนสี่คนนะครับมีน้านาดนะครับน้านาดนั่งอยู่นู่นนะครับ มันหมานครับมันหมานน้านาดบอกว่ามันหมานครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อันนี้สุดหล่อของเราครับ นักขวัญครับนักขวัญ วันนี้ใส่เสื้อแหวกแนวนะครับบอกว่ามาหาปลาล่าปลานิลว่างั้น ก็ลองดูนะครับผม ปลานิลก็เข้านะครับเห็นนักขวัญเขาดึงขึ้นมาสามสี่ตัวแล้วนะครับ ปลาจีนก่อนที่ผมจะตั้งกล้องก็เข้า สามสี่ตัวเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมไปลุ้นกันครับนะ มาแล้วนะครับนะมีมีคันหนึ่งดึงนะครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างแดงข้างหลัง
หน้ามาทางนี้ครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับนะตัวก็ประมาณนี้นะครับตัวก็ เจ็ดแปดขีดถึงโลนึงนะครับนะปลาจีนอยู่อยู่บ่อนี้นะโอเคครับผมลุ้นตัวต่อไปครับนะ
เป็นไงล่ะเหนื่อยไหมล่ะ
ตัวนี้อยู่ไกลนะครับ วิ่งฉูดเลย นี่น้ำใหม่เราดึงขึ้นนะครับนะ มาดูตัวกันจะใหญ่หรือเปล่า โอ้ตัวนี้
ห้าขีดว่ะ
น่าจะเท่า สามนิ้วแหละครับผม ก็น่าจะเท่าเท่าเดิมนะครับนะ ก็นี่นะครับ ไซส์มาตรฐานนะครับผม สี่ห้าขีด
ก็ปิวเว้นเว้นว่าอีก
นี่นะครับผม แก้วครับผมโอเคลุ้นตัวต่อไปครับผม นู่นนะครับนะสังเกตเห็นทุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปแล้วนะครับน้าใหม่เราไปอีกแล้ว ทุ่นนอนนะครับเมื่อกี้ โอ้น่าจะติดนะครับลากไปแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนะ ผมจะซูมให้ดูนะครับ ไม่เห็นนะครับจมลงไปแล้ว นี่นะครับกำลังอัดอยู่นะครับ ก็ลองดูว่าตัวจะใหญ่หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับปลาจีนน่ะนะครับ อึ๊บตัวก็สวยอยู่นะครับนะ โอ้ตัวนี้น่าจะหกเจ็ดขีดได้ครับผมเกือบโลนะครับนะ นี่ โอเคครับผมลุ้นตัวต่อไปครับนะ นู่นนะครับทุ่นที่ผมตีไปก็อยู่นู่นนะครับนะ นู่นนะครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นู่นนะครับสะท้อนแสงนะขออภัยนะครับนะ อาจจะไม่เห็น โอเคลุ้นตัวต่อไปครับผม อันนี้ตัดละตัดละ
เอาทีเดียวสามคันเลยเหรอ
เอามาครับมาลุ้นกัน
ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้วครับผม โอ้เอาสองตัวเลยครับ เจ๋วเลยครับนะ
ไหนอะ เอา
นี่ทั้งสองนะครับผม
คือก็ติดหมดสามคันเลยเหรอ
สองครับสองพอสองพอ
โน่ของบางหน้าก็ติดนะ
หน้าติดไหม
เออนั่น
หน้าก็ติดสามคันพร้อมกันเลยครับนะ
เอา
สามคันเลยครับนะโอ้โหสุดยอดเลยเอา นี่นะครับของผมกำลังมานะครับ ยกอย่างเดียวครับนะ สามเลยวะ สามคันสามตัวเลยนะครับผมสามคัน นี่นะครับ นี่ นี่ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้โหสามสามตัวเลยนะครับพร้อมกันเลยครับนะ
เอาถูกใกล้ๆกันนี่
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวดู
นี่นะครับผมสามตัวพร้อมกันเลย โอเคครับลุ้นตัวต่อไปครับนะ โอ้นะคันโน้นนะครับ อืมอัดเข้าไป น่าจะอยู่นะครับ ก็เพิ่งจะได้เปิดกล้องนะครับนะเพราะว่า นาๆกลุ่มที่เขาเปิดเพลงเขากลับบ้านนะครับ ยังไม่ขึ้นนะ นี่นะก็มาตรฐานนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ลุ้นช่วงเย็นๆครับลุ้นช่วงเย็นๆ ส่วนน้าๆก็เริ่มเริ่มพากันออกแล้วนะครับผม ก็พากันได้ครับผม โอเคครับนะลุ้นอีกสักพักนะครับผม ก็โอเคครับนะ ก็คงสมควรแก่เวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดกล้องก่อนนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวจะทยอยเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับนะ ช่วงเย็นปลาเข้านะครับนะ ช่วงที่ปลาห่างก็ห่างเลยนะครับผมช่วงเที่ยงมานะครับ เที่ยงมาถึงบ่ายเกือบบ่ายสี่โมงนะครับผม ปลาเงียบเลยได้มาสองตัวนะครับจะปลากินห่างมากนะครับช่วงบ่ายๆมา ก็เพิ่งมาเข้าช่วงเย็นนะครับต่อๆกันเลย โอเคเดี๋ยวผมให้ดูผลงานวันนี้กันครับผม มาครับผม น้ำใหม่ของเราไปเอาขึ้นมานะครับ น้ำใหม่ระวังตูดนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะครับผม ก็นี่นะครับผมกลับกล้องนะครับให้ก่อน ซับปลาก็โอ้โหก็หลายหางอยู่นะครับผม วันนี้มี พวกปลานิลด้วยนะครับผมปลานิล นักขวัญเป็นคนตกนะครับก็ได้หลายตัวอยู่นะครับนะปลานิลก็ สิบกว่าตัวได้นะครับเกือบยี่สิบ สำหรับปลา ปลาจีนก็ น่าจะยี่สิบกว่าหางนะครับนะ ตัวก็ โลก็มีนะครับโลนิดๆส่วนมากก็จะหกเจ็ดขีดนะครับนะแต่ละตัว นี่นะครับ ตัวที่สวย โอเคครับผมสำหรับน้าๆท่านไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะ สำหรับคลิปหน้าก็ติดตามกันนะครับว่าเขยสกลจะไปลงบ่อไหนนะครับถ้ามีโอกาสก็ ว่าจะไปลงแถวบางปะกงนะครับอาทิตย์หน้าก็ลองดูก่อน ต้องดูเหยื่อก่อนนะครับว่าปลาอยู่บางปะกงมันจะกินอะไรนะครับ ก็คอยดูนะครับผม โอเคครับนะก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตาม ช่องเขยสกลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ กลางนี่เออนั่นแหละ คันนี้กินนะครับนะ น้ำใหม่เราอาจนะช่วงเย็นๆแล้วนะครับผมไปเก็บกำลังเก็บเบ็ดละ น่าจะอยู่นะ ติดไหม ติดนะรอดนะ <laughs> ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะ มายาก อุ้ยมันสู้นะครับตัวนี้น่าตัวใหญ่นะผมว่า เพราะว่าตักนะว่าน่าจะตัวใหญ่หรือเปล่า
โอ้โหมันสู้จริง
อ๋อมันสู้ครับกอดหลัง
ขวางทางมาเลย ติด
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับห้าหกขีด
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันอยู่ก่อน
โอเคครับส่งท้ายครับผมตัวนี้ เก็บเบ็ดแล้วนะครับผม